โปลิศแม่สายคุมเข้ม จัดชุดลาดตระเวนตามแนวชายแดน ที่เขตตรวจที่ 2 สะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ถึง 3 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พลตำรวจตรีชินวิทย์ วิชัยธนพัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ได้สั่งการให้พันตำรวจเอก พงษ์สวัสดิ์ ชัยบาน รองผู้บังคับการ พันตำรวจเอกพิพัฒน์ นารเดช ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ปล่อยแถวชุดลาดตระเวนตามแนวชายแดน พร้อมได้มอบนโยบายการสกัดกั้นบุคคลที่ลักลอบข้ามแดน ซึ่งอาจนำเชื้อไวรัสโควิด-19 เข้ามาแพร่เชื้อในราชอาณาจักร โดยมีสารวัตรป้องกัน และเป็นผู้ควบคุมบริเวณที่พักสายตรวจ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน